กรมโยธาธิการและผังเมือง เป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการเป็นองค์กรหลักของประเทศ ด้านการผังเมือง การพัฒนาเมือง การอาคาร และการบริการด้านช่าง ซึ่งพร้อมจะดำเนินงานตามภารกิจและนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในการขับเคลื่อน และปฏิบัติภารกิจ โดยยึดหลัก ทันโลก ทันสมัย ทันท่วงที ตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงที และเนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงเจริญพระชนมายุ 72 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 กรมโยธาธิการและผังเมือง ได้ดำเนินการโครงการเฉลิมพระเกียรติ 5 โครงการสำคัญ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และหนึ่งในโครงการที่สำคัญคือ โครงการพัฒนาพื้นที่เกาะสีชัง เพื่อการพัฒนาเกาะสีชัง ให้เป็นเมืองน่าอยู่ คู่การท่องเที่ยว ธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม ให้เกิดความสมดุลอย่างยั่งยืน โดยมีการวางเป้าหมาย 5 ยุทธศาสตร์ที่สำคัญคือ ยุทธศาสตร์ด้านการใช้ประโยชน์ที่ดิน ยุทธศาสตร์ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยว ยุทธศาสตร์ด้านคมนาคมและขนส่ง ยุทธศาสตร์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่ ร่วมกับทุกหน่วยงานแบบบูรณาการ ซึ่งโครงการนำร่องที่นำมาดำเนินการอย่างเร่งด่วน คือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โดยการพัฒนาระบบน้ำประปาในพื้นที่เกาะสีชัง เพื่อให้ประชาชนมีน้ำประปาใช้ตลอดปี ซึ่งทางกรมโยธาธิการและผังเมือง ได้เริ่มเข้าไปดำเนินการในการวางระบบน้ำประปาให้กับคนในพื้นที่แล้ว
การพัฒนาพื้นที่เกาะสีชังนะครับ ซึ่ง กรมโยธาธิการและผังเมืองได้วางผังแม่บทไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาในหลาย ๆ มิติด้วยกัน เรื่องของสาธารณูปโภคสาธารณูปการ เรื่องของเส้นทางคมนาคม เรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อม หรือแม้กระทั่งเรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ กรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยเราได้ดำเนินการวางผังแม่บทไว้ครบถ้วนแล้วนะครับ ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของสาธารณูปโภคเรื่องน้ำนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็ขาดแคลนอยู่ที่บนเกาะสีชังมาหลายสิบปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการแก้ไขปัญหาเนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็ได้มอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยลงไปจัดทำโครงการเป็นการวางท่อส่งน้ำนะครับไปยังทุกบ้านเรือน ระยะทางที่เราวางท่อรวมๆแล้วถึงหน้าบ้านของทุกครัวเรือนเนี่ยรวมๆ7 กิโลเมตรเศษนะครับ โดยจะทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่บนเกาะสีชังเนี่ยลดค่าใช้จ่ายลงเนี่ยจากเดิมน้ำลูกบาศก์เมตรละ 200 บาทเนี่ยลงเหลือไม่ถึง 100 บาทนะครับ นี่เป็นสิ่งที่บรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องชาวเกาะสีชังครับ
ตอนนี้เราไม่มีน้ำประปาค่ะ ต้องอาศัยซื้อน้ำใช้ มันต้องขนถ่ายมาจากที่ฝั่ง มีค่าขนส่งแพง พอมาถึงเราแล้วมันก็จะแพงขึ้นไปอีก คนที่ต้องการน้ำก็เยอะ ก็ต้องไล่ตามคิวไป บางทีสั่งวันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ ขอบคุณกรมโยธาธิการที่สร้างโครงการนี้มานะคะ ทางชาวบ้านจะได้สะดวกสบายขึ้น เราจะได้ใช้น้ำในราคาที่ถูกและสะอาด แล้วก็ความเป็นอยู่น่าจะดีขึ้นนะคะ
คือการที่ไม่มีน้ำประปาใช้มันก็ลำบากอยู่แล้วเวลาที่เราไปซื้อตามรถตามอะไรเนี่ยแพงบางทีต้องรอคิวถ้ามีน้ำประปามาแล้วก็ส่งถึงหน้าบ้านเลยเนี่ยอะไรๆมันก็วิเศษสุดเราจะเปิดใช้เมื่อไหร่ก็ได้เราก็จะเอาไปใช้ในการเกษตรก็ได้การปลูกผักปลูกอะไรก็ได้จะลดต้นทุนมันเป็นอะไรที่ดี ดีดีมากๆครับผม
การพัฒนาแหล่งน้ำประปาของกรมโยธาธิการและผังเมืองนั้น เป็นการเข้าวางรากฐานในด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน เพื่อพัฒนาไปสู่แหล่งท่องเที่ยวที่ดีในอนาคต เป็นการสืบสาน รักษา ต่อยอด ช่วยยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ ให้เกาะสีชัง พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ที่น่าอยู่น่าเที่ยวได้อย่างยั่งยืน